ที่ทุกทิศชุมชนกันบ้างครับ อยู่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเช่นกันครับ แต่ว่าจะไปดูการรวมกลุ่มของการเลี้ยงแพะนะครับ ที่นี่ครับเลี้ยงแพะแบบครบวงจร ทั้งเลี้ยงขายเนื้อนะครับ แล้วก็เลี้ยงขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รวมทั้งปลูกหญ้าเลี้ยงแพะจัดตั้งเป็นสหกรณ์น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับสำหรับการทำให้ชุมชนเข้มแข็งด้วยการรวมกลุ่มเลี้ยงแพะติดตามครับกับคุณชินดนัยมีสุขรออยู่ที่ราชบุรีครับ
ที่นี่คือฟาร์มสาธิตการเลี้ยงแพะของเกษตรกรในตำบลสวนกล้วย อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่ชาวบ้านรวมกลุ่มกันเลี้ยงในชื่อกลุ่มแพะก้าวหน้าบ้านโป่ง สองพันสิบสาม ปัจจุบันมีสมาชิก ยี่สิบสี่ คน โดยมีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด และองค์การบริหารส่วนตำบลสวนกล้วย สนับสนุนและให้ความรู้ด้านการเลี้ยง
จุดเด่นของฟาร์มที่เนี่ยครับมันมีข้อดีหรือข้อเด่นที่ต่างกับฟาร์มอื่นยังไงบ้างพี่
เป็นฟาร์มปลอดโรคและเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ครับ
ครับ
แล้วก็มีการสนับสนุนจาก ทางภาคภาครัฐ เช่น ทางกรมปศุสัตว์ แล้วก็ทางหน่วยงานราชการอื่นๆ แล้วก็สมาชิกทุกท่านที่ช่วยเหลือกันมา แพะที่นี่ก็คือเป็นแบบว่าเป็นแพะสายพันธุ์ดี แล้วก็มีการแบบตัดแต่งกีบเท้าแพะ
ครับ
เพิ่มผลกำไรและป้องกันปากเท้าเปื่อยได้นะครับ ยังมี แพะจำหน่ายสายพันธุ์นะครับ
ครับ
ในคอกนี้ แล้วก็ เราเราก็มีสายพันธุ์ที่เราจะผลิตขายให้กับเกษตรกรทั่วไปที่จะนำไปเลี้ยงเราเป็นเราปลอดโรคทั้งหมดสามโรคนะครับ คือหนึ่งโรคแท้งติดต่อปากปากและเท้าเปื่อยด้วยนะครับ แล้วก็โรค ซี เอ อี ก็คือโรคข้อบวมด้วยครับ ก็คือโรคบูโรซีฟครับ ก็คือโรคแท้งติดต่อจะเกิดจากตัวเมีย ถ้าเกิดจากว่าพ่อพันธุ์เนี่ยไปไล่ทับหรือผสมพันธุ์กับตัวอื่นที่เป็นแล้วเนี่ยปุ๊บทีนี้ก็จะลามติดไปหมดคอกเลย
เราได้รับทราบปัญหานะครับ ก็จะนำไป ในการจัดสรรงบประมาณ นะครับของสภา เพื่อจะผลักดันงบตรงนี้ในการสนับสนุนนะครับภาคการเกษตรโดยเฉพาะประชากรในพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
แพะในฟาร์มสาธิตเลี้ยงแยกเป็นสองคอก คอกแรกเป็นแพะสำหรับขายเป็นพ่อพันธุ์ ส่วนใหญ่มีอายุประมาณ หก เดือน และจะขายได้เมื่อมีอายุที่ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งครับ ส่วนอีกคอกจะเป็นแพะเพื่อขายเนื้อ และมีแพะที่เกิดจากการผสมเทียม เพื่อให้ได้แพะคุณภาพอีกจำนวนหนึ่ง การเลี้ยงแพะมีสิ่งที่ต้องระวังคือการป้องกันโรค เช่น แต่งกีบเท้าเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อโรคหมักหมม และยังทำให้แพะยืนได้ลักษณะที่สวย ส่วนโรคสำคัญเช่นอาการแท้งติดต่อหรือโรคปากเท้าเปื่อย ก็ต้องได้รับการดูแลจากปศุสัตว์อย่างเข้มงวดครับ
มีโรคบรูเซลโลซิสนะครับ ซึ่งสามารถติดต่อได้ถึงคนนะครับ อันตรายมากนะครับ ก็เรามีทีมงานของ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดราชบุรีสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบ้านโป่งนะครับ มาช่วยเจาะเลือดนะครับ เพื่อส่งให้ วินิจฉัยโรคนะครับ ถ้าตัวไหน เป็นโรคเราก็ต้องกำจัดนะครับ
คือตอนนี้เราจะทำฟาร์มให้เป็นฟาร์มปลอดโรคให้หมดครับคือตอนนี้เราก็เสนอกรมปศุสัตว์ ให้ฟาร์มลูกกลุ่มครับเป็นฟาร์มระดับ B ให้หมดแล้วเราก็จะผลักดันให้เป็นฟาร์มระดับ A คือระดับ A ก็คือ มี รั้วรอบขอบชิดมีอ่างเก็บน้ำยา ชุบเท้าล้างมือก่อนเข้าในฟาร์มแล้วก็ ใต้คอกแพะนี่ครับต้องล้อม ไม่ให้แพะลงไปเหยียบมูลครับผม
ส่วนมูลแพะสามารถนำมาหมักในบ่อเพื่อใช้แทนก๊าซหุงต้ม โดยนำมูลแพะสามกระป๋องเทใส่บ่อ เทน้ำตาม หมักไว้สามวัน เปิดวาล์วจากสายที่ต่อเชื่อมบ่อไปยังเตาแก๊สใช้ในบ้านอย่างสบายๆ ได้ถึงสามวันทีเดียวครับ
มาถึงเรื่องของอาหารกันบ้างนะครับ อาหารจะเลี้ยงแพะไม่ใช่ว่าง่ายๆเหมือนกัน ต้องมีทั้งนะครับหญ้าที่ก็ต้องปลอดสารพิษด้วย แถมก่อนจะกินยังต้องปั่นให้แพะอีกนะครับ ทีนี้ไปดูกันว่าหญ้าเหล่านี้เนี่ยจะเอาไปให้แพะกินเขามีกระบวนการอย่างไรกันบ้างนะครับ
หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งบนเนื้อที่สองไร่ที่ตำบลท่าผา คือแหล่งอาหารของแพะและแหล่งสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง เป็นหญ้าที่โตเร็วประมาณ หกสิบ วันก็ตัดขายได้ครับ และเมื่อตัดหญ้าออกก็จะเหลือกอที่เพิ่มขึ้นจากการเติบโต ทิ้งระยะอีก สี่สิบห้า วันก็ตัดขายได้ในรอบถัดไป เมื่อตัดหญ้ามาแล้วเพียงนำไปสอดเข้าเครื่องปั่นที่มีกำลังปั่นหญ้าได้ถึงชั่วโมงละ หนึ่ง ตัน ตักใส่ถุงถุงละ ยี่สิบห้า กิโลกรัมส่งไปขายที่ฟาร์มสาธิตถุงละ สามสิบห้า บาท ซึ่งจะมีผู้เลี้ยงมารับซื้อที่ฟาร์มอีกทอดหนึ่งด้วยครับ
พอเรามัดเสร็จแล้วเป็นถุงแบบนี้นะครับประมาณเกือบสามสิบกิโลกรัมแล้วเอาออกยังไงต่อครับ
เอาออกเนี่ยแบบใช้แบบไฮดรอลิกครับ
ยังไงครับ
แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ่า
คว่ำมาแล้วก็พลิกเลยครับ
ก็คว่ำไปนี่
แค่นี้แหละครับ แล้วมันไหลมาเลยเห็นไหม
อ่า
จบ
เราก็รวมถุงถุงให้ได้แล้วเอาไปส่งที่ฟาร์มต่อ
เราก็รวมถุงครับ
ผมเห็นแพะลองกินหญ้าเหล่านี้ดูแล้วก็สงสัยนะครับว่า มันมีความอร่อยหรือว่ามีความน่าติดใจตรงไหนฉะนั้นทางเดียวที่เราจะรู้ได้คือต้องลองใช่ไหมครับแล้วกินได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออลองได้ลองได้ลองได้หวาน มันมีมันมีหวานนะครับมีหวานมีหวาน
คล้ายๆอ้อยนะครับ
ใช่
ใช้ได้ครับคุณผู้ชม
น้องๆอ้อยน้องๆอ้อยน้องๆอ้อยแต่ไม่ถึงกับอ้อยนะครับน้องๆอ้อย
<laughs> การดำเนินงานของกลุ่มเลี้ยงแพะก้าวหน้า สองพันสิบสาม นอกจากจะเป็นการรวมกลุ่มกันเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้ในชุมชนแล้ว ยังเตรียมขยายตลาดรองรับประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปีหน้า เพื่อส่งขายทั้งเนื้อและพ่อพันธุ์สู่ประเทศในกลุ่มอาเซียน
คุณผู้ชมครับปัจจุบันกลุ่มเลี้ยงแพะหรือว่ากลุ่มแพะก้าวหน้าบ้านโป่ง สองพันสิบสาม นะครับมีสมาชิกอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ คนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีสมาชิกสมัครเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเหตุสำคัญปัจจัยสำคัญก็คือการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็งเลี้ยงแพะอย่างครบวงจรไม่เฉพาะขายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับทางกลุ่มมีแผนว่าอนาคตนั้นในการเปิดประชาคมอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี นั้นจะมีการส่งแพะไปขายประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนอีกด้วยครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งที่ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งครับเอาละครับ